ที่นี่พันทิพย์พลาซ่านะครับกรุงเทพมหานครครับ วันนี้ได้มีโอกาสได้เข้ามา ในเมืองกับเขาบ้างฮะ ก็หลังจาก อยู่ที่ ต่างจังหวัดมานานแล้วนะครับ ก็เหมือนกับบ้านนอกเข้ากรุงก็วันนี้ครับมาที่ พันทิพย์พลาซ่านะครับ ก็ได้มา ช้อปปิ้งเล็กๆนะฮะไม่ใช่ว่าอะไรมากมายนะครับ นี่ครับก็ได้มา ซื้อเลนส์ สำหรับ iPhone นะฮะเป็นเลนส์ Fish Eye นะครับเป็นเลนส์ที่ เหมือนกับของเล่นนะฮะเล็กๆน้อยๆนะฮะไม่ได้เป็นเทคโนโลยีอะไรที่ว่ามัน จะล้ำสมัยล้ำหน้าเลยนะมากมายครับเป็นมุมมองของเลนส์นะฮะซึ่งผมก็ ชอบถ่ายภาพอยู่แล้วก็คือ เอามาทดลองดูนะครับ ก็พอได้มา ถ่ายแล้วก็รู้สึกว่ามันโอเคฮะในมุมมองของกล้องผมชอบมากครับ แล้วก็ได้มีโอกาสได้มา ซื้อกล้อง โปรฮะคือตัวนี้ครับ GoPro ฮะ GoPro นี่ครับ GoPro วันนี้ก็อากาศ ครึ้มเล็กน้อยนะฮะ อากาศก็ ไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่ครับ ปลากินมาก เนี่ยมันจะเป็นเลนส์ลักษณะเป็นเลนส์ wide screen นะครับ โน้ตตึกใบหยกนะฮะ ตึกใบหยกด้านโน้นครับ ตึกใบหยกทาวเวอร์ครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ แพลตินัมนะฮะ อยู่ที่ประตูน้ำนะครับ พันทิพย์พลาซ่า ครับตึกใบหยกสูงมากครับด้านโน้นนะ ตอนนี้ถ่ายด้วยกล้อง iPhone 4S นะครับโดยใช้กล้องหน้านะฮะ ก็ ถือว่าชัดใช้ได้ครับ แต่มันยังไม่เป็น Full HD นะครับถ้าเป็นกล้องหลังจะเป็น Full HD ครับนี่จะเป็นกล้องหน้า นะ ครับผมตัวนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเดินชมกรุงก่อนครับผม